สวัสดีค่ะ พ่วงข้างมีชัยชาแนลค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้านะคะจากร้านพ่วงข้างมีชัยนะคะ จะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่ล่าสุดจากทางร้านนะคะ ก่อนที่จะไปชมสินค้าตัวใหม่ล่าสุดจากทางร้านนะคะ แม่ค้าฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของทางร้านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพ่วงข้างรุ่นใหม่นะคะ ของทางร้านพ่วงข้างมีชัยนะคะ ก็คือรุ่น หกสิบคูณหนึ่งร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะพ่วงข้างนะคะจะมีความกว้างทั้งหมด เก้าสิบ เซนนะคะ พื้นที่ใช้งาน หกสิบ เซนนะคะ ยาว หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ พ่วงข้างรุ่นนี้นะคะ อาร์มจะเป็นเหล็กกล่องนะคะ ลูกค้า อาร์มจะเป็นเหล็กกล่องโช้คก็จะเป็นโช้คใหม่นะคะ ส่วนล้อกับยางก็เหมือนเดิมนะคะ ล้อกับยางจะเป็นของมือสองนะคะ แต่ว่าขึ้นซี่ลวดใหม่นะคะ รุ่น หกสิบคูณหนึ่งร้อย นะคะ ตัวนี้รุ่น หกสิบคูณหนึ่งร้อย เลยนะคะ มีให้เลือกหลากหลายสีเลยนะคะ ลูกค้า มีให้เลือกหลากหลายสีนะคะ มีทั้งหมด สิบเจ็ด สีนะคะ ให้ลูกค้าเลือกนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินล้วนนะคะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้เน้นบรรทุกนะคะ เน้นบรรทุกเล็กๆน้อยๆนะคะ เข้าไร่เข้าสวนนะคะ พาลูกพาหลานไปตลาดนะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ ขับขี่ง่ายนะคะ สบายนะคะ พ่วงข้างนะคะ ตัวนี้คือราคาส่วนราคาจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ราคา สองพันแปดร้อย บาทเลยนะคะ ลูกค้า ราคานี้คือไม่รวมส่งนะคะ ราคานี้คือไม่รวมส่ง ค่าส่งต่างหากนะคะ ทางร้านส่งสินค้าทั่วประเทศเลยนะคะ เราส่งสินค้าได้ทั่วประเทศนะคะ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ สองพันแปดร้อย นะคะ ไม่รวมส่งนะคะ ค่าขนส่งต่างหากนะคะ ค่าขนส่งนะคะ ค่าขนส่งจะคิดค่าบริการ ห้าร้อย บาทนะคะ รวมเก็บเงินปลายทางนะคะ ค่าขนส่งก็คือ ห้าร้อย บาทนะคะ สินค้านะคะจะส่งโดยไปรษณีย์นะคะ สินค้าส่งฟรีโดยไปรษณีย์เลยนะคะ แต่ว่าลูกค้าต้องไปรับสินค้าแล้วก็ชำระค่าบริการเพิ่ม ชำระเงินที่ไปรษณีย์ปลายทางนะคะ นี่นะคะ สินค้าจะส่งไปรษณีย์นะคะ ลูกค้ารับสินค้าแล้วก็ชำระเงินที่ไปรษณีย์นะคะ ส่วนลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากส่งถึงหน้าบ้านนะคะ ทางร้านก็มีบริการนะคะ ส่งถึงหน้าบ้าน แต่ว่าจะมีค่าบริการเพิ่มเติมอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็คือสินค้าจะส่งโดยแฟลชเอ็กเพรสนะคะ สินค้าก็จะไปส่งให้ถึงหน้าบ้าน ลูกค้าก็ชำระเงินที่หน้าบ้านนะคะ แต่ส่งแฟลชนะคะ ทางร้านจะห่อด้วยผ้าลานอีกทีหนึ่งนะคะ ลูกค้าจะไม่เห็นตัวสินค้าเหมือนกับส่งไปรษณีย์นะคะ ส่งไปรษณีย์คือทางร้านก็จะส่งไปทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ ส่งฟรีนะคะ แต่ว่าลูกค้าต้องไปรับสินค้าชำระเงินที่ไปรษณีย์นะคะ ถ้าส่งถึงหน้าบ้านก็ส่งแฟลชนะคะ แต่ว่าจะมีค่าบริการเพิ่มเติมอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะ มีให้เลือกหลากหลายสีเลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรุ่นนี้นะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก เบอร์โทรนี้แอดไลน์ก็เข้ามาก็ได้นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามเลยก็ได้นะคะ ส่วนหน้าร้านของเรานะคะ หน้าร้านของเราจะอยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ทางร้านผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายเองนะคะ เราผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายเองเลยนะคะ ลูกค้า สินค้าดีมีมาตรฐานแน่นอนนะคะ เพราะเราผลิตแล้วก็จะจัดจำหน่ายมาหลายปีแล้วนะคะ ตอนนี้ระบบการเชื่อมก็ทางร้านเชื่อมด้วยระบบแก๊ส ซี โอ ทู นะคะ แข็งแรงแน่นอนนะคะ แล้วก็เชื่อมไม่เต็มทุกจุดด้วยนะคะ ราคา สองพันแปดร้อย นี้นะคะ ไม่มีชุดติดตั้งไม่มีไฟท้ายนะคะ แล้วก็ไม่รวมส่งนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ชุดติดตั้งกับไฟท้ายก็ต้องสั่งเพิ่มอีกเพิ่มเติมนะคะ แต่ สองพันแปดร้อย ก็คือจะมีล้อมีโช้คมีอาร์มแบบนี้ให้นะคะ แล้วก็มีบังโคลนนะคะ ค่าขนส่ง ห้าร้อย บาทนะคะ ค่าขนส่ง ห้าร้อย บาท ส่งฟรีแฟลช อ่า ส่งฟรีไปรษณีย์นะคะ ถ้าแฟลชส่งถึงหน้าบ้าน มีค่าบริการเพิ่มเติม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับแม่ค้าด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ